สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีค่ะดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์นะคะดำเนินรายการในวันนี้วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับโครงการบนพื้นที่สูงค่ะโครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนาตามพระราชดำรินะคะเป็นโครงการที่อยู่ที่จังหวัดน่านได้มีการพัฒนาชีวิตคนบนพื้นที่สูงให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่โครงการของศูนย์ภูฟ้าค่ะคุณกรสนิทขาเหล็กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกว่า ยี่สิบ ปีที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับพื้นที่ใน อำเภอบ่อเกลือแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติยังไงบ้างคะ
กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเนี่ยได้น้อมนำพระราชดำริในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับมาปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพนะครับโดยที่
ค่ะ
ให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ย เล็งเห็นถึงความสำคัญของป่าที่เสื่อมโทรมลงไปนะครับไม่ว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไรในอนาคตนะครับแล้วก็ให้ช่วยกันฟื้นฟูป่าให้ฟื้นกลับคืนมานะครับโดยให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์สามารถเก็บกินเก็บใช้นะครับ
อืม
เหลือแล้วก็นำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมให้กับครัวเรือนนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืนนะครับ จากพระราชดำรินะครับก็ทำให้ป่าในพื้นที่เสื่อมโทรมในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ฟื้นกลับคืนมาเป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
มีการจัดการป่านะครับมีการแบ่งเขตพื้นที่ทำกินอย่างชัดเจนนะครับ
อืม
แล้วก็ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบางส่วนนะครับก็ยังมีการทำการเกษตรในรูปแบบเชิงเดี่ยวนะครับหรือว่า ชาวบ้านเขาเนี่ยปลูกข้าวไร่ไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการทำพืชไร่เชิงเดี่ยวเพราะว่า
ค่ะ อืม
ในพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นภูเขาดอยทั้งหมดเลยไม่มีพื้นที่ราบที่จะให้ทำ ข้าวนาดำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเองก็ยังคงดำเนินการในส่วนของการส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยช่วยกันฟื้นฟูป่านะครับส่งเสริมอาชีพที่มีความเหมาะสมให้กับราษฎรนะครับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่เนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
พร้อมกับ การอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นไปด้วยครับ
ใจความหลักๆเลยก็คืออยากจะให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกับป่าได้
ครับ
อืมคุณกรณ์เป็นคนในพื้นที่ตรงนี้เลยหรือเปล่าคะพอดู
ใช่ครับคือคือผมเป็นคนในพื้นที่แล้วก็เกิดในพื้นที่เลย
อ๋อแหมถามถูกคนเลยถ้าอย่างนั้นเกิดในพื้นที่ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะมีโครงการหรือมีศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเกิดขึ้นเนี่ยบ้านเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ต เดิมทีนี่ยังไม่มีการก่อตั้งศูนย์ภูฟ้าหรือยังไม่มีพระราชดำริเนี่ยบ้านเราก็เป็นอยู่ตามหุบเขาเป็น บุกรุกทำลายป่าไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าพื้นที่ป่าเนี่ยเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม
ก็ที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาที่นี่ก็ก็ทรงเล็งเห็นในส่วนของป่าที่เสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ก็เลยมีพระราชดำริในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่นี่ครับ
ค่ะหมายถึงว่าเมื่อก่อนเราก็อยู่กันไปใช้พื้นที่เปิดหน้าพื้นที่ป่าเพื่อปลูกข้าวไร่ไว้กินแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ทำให้ป่าเป็นป่าเสื่อมโทรมถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมด้วยความไม่รู้อะเนาะ
ใช่ครับด้วยความไม่รู้
ค่ะแล้วพอมีศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเกิดขึ้นในยุคแรกเริ่มของการดำเนินงานของศูนย์นะคะได้ดำเนินการในเรื่องใดเป็นอันดับแรกอะคะ
คือในในในส่วนของย้อนไปยุคแรกนะครับที่ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ก่อตั้ง
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภูฟ้าหรือศูนย์ภูฟ้าพัฒนาขึ้นนะครับเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยเพื่อเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับคือศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเองก็ได้นำนำเอาพระราชดำริในส่วนของการจัดการพื้นที่เนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจกับราษฎรในพื้นที่ได้รับทราบก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่เองนะครับ แล้วก็มีมีทั้งในส่วนของการส่งเสริมอาชีพภาคการเกษตรแล้วก็อาชีพนอกภาคการเกษตรคือให้ชาวบ้านเขาทำการเกษตรอย่างเหมาะสมกับพื้นที่ครับ
ค่ะอืมอันนี้เป็นเป็นในยุคแรกๆที่เริ่มดำเนินการแล้วพอมีการไปถ่ายทอดความรู้สร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณกรณ์
หลังจากที่เรานำเอาพระราชดำริไปไปทำความเข้าใจกับราษฎรแล้วนะครับ
ค่ะ
คือราษฎรก็ให้ความร่วมมือ เข้าใจในส่วนของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาเขาก็ยังไม่รู้ว่าป่าในพื้นที่ตรงจุดนี้ หายไปเรื่อยๆเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ยังยังไม่เห็นว่าผลกระทบมันจะเกิดขึ้น
อืม
ในอนาคต
ก็ ค่ะ
ในในในส่วนตัวของเขานะครับซึ่งศูนย์ฟ้าเองก็ได้นำเอาพระราชดำริเนี่ยไปทำความเข้าใจเสร็จก็มีชาวบ้านสนใจในการทำการเกษตรในรูปแบบของศูนย์ภูฟ้าพัฒนานะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางศูนย์พัฒนาเองก็ได้กำหนดรูปแบบนะครับในการทำการเกษตรออกเป็นสองรูปแบบนะครับคือรูปแบบเกษตรผสมผสานแล้วก็
ค่ะ
รูปแบบวนเกษตรนะครับ ยังมี ชาวบ้านหรือเกษตรกรคนอื่นๆเนี่ยหลายๆคนที่เขา เขาทำกิจกรรมในรูปแบบเกษตรผสมผสานแล้วก็วนเกษตรซึ่งแต่ละแปลงก็เขาก็สามารถเก็บผลผลผลิตในแปลงเนี่ยไปบริโภคในครัวเรือนแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริมครับผม
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่า ผลตอบรับจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มาเข้าร่วมโครงการเนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะทุกคนนี่พอได้ลองทำแล้วก็รู้สึกว่าจะมีรายได้ดีด้วยเนาะ นอกจากในเรื่องของกิจกรรมด้านการเกษตรแล้วทางโครงการทางศูนย์ภูฟ้าเองเนี่ยได้ดำเนินงานหรือมีกิจกรรมด้านอื่นๆอีกไหมคะแล้วก็จะมีการต่อยอดขยายผลไปยังไงให้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
คือในส่วนของทางศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเองนะครับ
ค่ะ
นอกจากการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านแล้วนะครับ ทางศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเองเนี่ยก็ยังเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งนะครับก็ก็คือช่องทางทางการตลาดสำหรับผลผลิตทางการเกษตรให้กับราษฎรในพื้นที่อีกด้วยครับ
อือฮึ
ซึ่ง จากการดำเนินกิจกรรมเนี่ย ในในส่วนของกิจกรรมในส่วนของการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็เกิดเป็นองค์ความรู้ต่างๆขึ้นนะครับ ก็ในในรูปแบบของเกษตรผสมผสานแล้วก็เกษตรวน เกษตรวนเกษตรเนี่ยนะครับคือ ในแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละกิจกรรมเนี่ยเราเราเราทางศูนย์ฟ้าพัฒนาเองก็เน้นในส่วนของของการส่งเสริมปลูกพืชไม้ป่ามากกว่านะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งมันจะยั่งยืนกว่า ไม้เศรษฐกิจหรือว่าไม้ผลชนิดอื่นๆนะครับซึ่งซึ่งไม้ผลชนิดอื่นๆเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้เขาปลูกเพียงแค่ คนละไม่กี่ต้นนะครับคือให้เขาสามารถเก็บกินแล้วก็บริโภคในครัวเรือนของเขาเองนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งทางทางศูนย์ฟ้าพัฒนาเองก็นำเอาองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในส่วนนี้ไปขยายผลให้กับราษฎรในพื้นที่ที่ยังไม่ได้เข้าถึงองค์ความรู้นะครับแล้วก็ องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็นำไปต่อยอดในส่วนของ พื้นที่ขยายผลของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาอีกด้วยครับ
ค่ะพื้นที่ขยายผลของศูนย์ภูฟ้าเนี่ยหมายถึงว่านอกเหนือจากในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับซึ่งซึ่งในพื้นที่ยกตัวอย่างคือ
อืม
องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในในส่วนของกิจกรรมของเราเนี่ย
ค่ะ
ยังมีพื้นที่ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยยังยังไม่ได้เข้าถึง เกี่ยวกับองค์ความรู้ที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ในศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเองครับ
อ๋อหมายถึงว่าในสองอำเภอนี้แหละที่เราจะต้องส่งเสริมกันต่อไปเพราะว่ามีบางบ้านบางกลุ่มบ้านที่ยังยังไม่ได้รับการส่งเสริมอาค่ะแล้วถ้าพูดถึงผลนะคะวันนี้ถือว่าทางศูนย์ภูฟ้าเนี่ยได้บูรณาการการพัฒนาหลายๆด้านตามสภาพของพื้นที่จน
ใช่ครับ
บรรลุตามพระราชปณิธานของพระองค์ท่านแล้วหรือยังคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราดำเนินการการพัฒนาเนี่ย คือเราได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะ
ในการช่วยผลักดันในส่วนของให้เกิดการพัฒนาในพื้นที่นะครับ
อืม
ซึ่งราษฎรในพื้นที่ก็ได้รับความรู้ได้รับการส่งเสริมนะครับได้เข้าถึงองค์ความรู้นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน แนวความคิด ในการทำการเกษตรในรูปแบบที่ยั่งยืนขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นมีกินมีใช้นะครับแล้วก็ได้ส่งลูกหลานนะไปเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับ
อืม
ถามว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือว่าบรรลุตามพระราชดำริของพระองค์ท่านแล้วหรือยังก็
ค่ะ
ก็ยังตอบว่ายังไม่ครบทั้งหมดนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่นี่ยากนิดหนึ่งครับเพราะว่า
อะฮะ อ๋อ
ใน ในในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาเขาก็ยังขาดโอกาสอยู่ครับพี่ ยังยังขาดโอกาสในส่วนของการเข้าถึงองค์ความรู้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สมาชิกในครัวเรือนเนี่ยก็ยังยังต้องการการพัฒนาขั้นพื้นฐานอยู่ครับโดยเฉพาะ
อืม
เด็กแล้วก็เยาวชนนะครับ แล้วก็ราษฎรในพื้นที่เนี่ยยังมีอาชีพที่ยังไม่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนนี้เนี่ยศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเองเนี่ยก็ก็ยังคงที่จะ น้อมนำเอาพระราชดำริเนี่ยขยายออก นอกพื้นที่ให้ให้ได้มากที่สุดให้ราษฎรได้ได้รับองค์ความรู้ให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ อืม นอกจากในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องด้านการเกษตร เรื่องของการพัฒนาอาชีพขั้นพื้นฐานให้มีความยั่งยืนแล้วยังต้องดูแลในเรื่องของเด็กๆด้วย สำหรับ
ใช่ครับ
ศูนย์ภูฟ้า อืม เพราะว่าข้างบนดอยนี่ คือเรื่องของการศึกษาคงยังเข้าไปได้ไม่ทั่วถึง ตรงนี้นี่มีศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ เท่าที่ทราบมา
คือคือถามว่าณปัจจุบันนี้เด็กๆก็ถือว่าได้โอกาสนะครับได้ได้ได้
ค่ะ
ได้รับการศึกษาที่ที่มีระดับดีขึ้น
ค่ะ อืม
ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของน้องๆที่เรียนจบในระดับชั้นที่ ที่สูงขึ้นก็ก็เริ่มที่จะมีเยอะขึ้นน้องๆมีองค์ความรู้มากขึ้นในพื้นที่ครับ
อืมอืม อย่างนี้ก็อีกไม่นานก็จะกลับมาพัฒนาบ้านของตัวเองได้แล้วเนาะ สำหรับใครที่เรียนจบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ เป็นเป็น
ครับ
เรียกว่ามีงานของศูนย์ภูฟ้าเนี่ยมีหลากหลายด้านนะคะ ที่จะช่วยพัฒนาในพื้นที่นอกเหนือจากเรื่องของการเกษตรแล้ว ตอนนี้ได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้
ครับก็จากจากที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเองเนี่ยได้ได้น้อมนำเอาพระราชดำริในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและก็
เพราะว่า ค่ะ
สิ่งแวดล้อมมาปรับใช้ให้ให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ จากจากพื้นที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นภูเขาหัวโล้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการพัฒนา ในส่วนของ การฟื้นฟูป่าตรงตรงจุดเนี้ยให้มันฟื้นกลับขึ้นมาเป็นเป็นป่าสีเขียว
อืม
แล้วก็ เกิดองค์ความรู้ จากการฟื้นฟูป่าตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งทางศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเองก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาศึกษา ดูงานนะครับ
ค่ะ
ได้นะครับหรือว่าจะ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจเดิน ดูธรรมชาติ นะครับ
อืม
เดินชมต้นไม้เดินในป่าเย็นๆก็ก็ได้นะครับ ก็
อืม
เชิญเชิญชวนครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการพัฒนานะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ภูฟ้าพัฒนาได้นะครับก็เราก็ มีแหล่ง ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะมีฐานองค์ความรู้ต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มี ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่ที่เป็นผลผลิต
อาอันนี้เรื่องสำคัญ ค่ะ ไปถึงต้องมีของฝากติดไม้ติดมือมีผลิตภัณฑ์จากภูฟ้ามี
<laughs> มี
อันไหนที่เป็นของขึ้นชื่อถ้าไปถึงแล้วไม่ซื้อไม่ได้ มีไหมคะ
<laughs> ถามว่ามาถึงภูฟ้าแล้วไม่ซื้อไม่ได้นี่ก็ก็มีผลิตภัณฑ์อยู่หลากหลายนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านเนี่ยที่เรานำมาต่อยอดในส่วนของผลผลิตทางการเกษตรนะครับก็จะมี ที่หลักๆเลยก็จะมีชาอูหลง นะครับที่นี่ของเราแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากหม่อนผลสดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมอนหรือแยมนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็
อืม
ผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะครับอันนี้ก็มีกล้วยสุกกรอบกล้วยฉาบเค็มนะครับแล้วก็กล้วยอบนะครับกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ค่ะ โอ้ใช้พลังงานสะอาดด้วย
ใช่นะแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นมะแขวนนะครับ
อืม
นี่ก็สามารถเข้ามาซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยก็ได้ครับ
ค่ะอืมเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเรียกได้ว่าเป็นผลผลิตจากธรรมชาติที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาปลูกไว้แล้วก็มีการมา พัฒนา ติดแบรนด์ภูฟ้าให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีเรียกว่ามีช่องทางการตลาดจำหน่ายได้ง่ายขึ้นเนาะ
ครับในในในส่วนของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเองเนี่ยเราเราเปิดทุกวันเลยครับเราเราไม่มีปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะถ้าถ้าอ่าพี่พี่
อืม
อ่าเพื่อนๆน้องๆอยากที่จะเข้ามาเที่ยวก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ภูฟ้าพัฒนาได้เลยนะครับอันนี้เราเราเปิดทุกวันทำการเลยนะครับ
ก็คุณผู้ฟังถ้าสนใจ
ถ้าถ้าถ้าจะให้สะดวกสบายก็ ติดต่อทางเพจของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาได้ครับ
อ่าโอเคได้ค่ะแต่ทีนี้เราพูดคุยกันมาถึงตรงนี้เนี่ยคุยกับทางเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเนี่ยเรายังไม่เห็นถึงผลสำเร็จ นะคะ คนที่จะยืนยันได้ถึงผลสำเร็จจริงๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย น่าจะเป็นเกษตรกรใช่ไหมคะคุณกรณ์ตอนนี้
ครับใช่ครับ
อยู่กับเราด้วยใช่ไหมคะเกษตรกร
อยู่กับเราด้วยครับ
ของโครงการนะคะ คุณสมโพธคำแคว่นนะคะ เกษตรกรในพื้นที่โครงการที่บอกว่าเป็นเกษตรกรปลูกพืชแบบผสมผสาน
ครับ
ส่งเสียงหน่อยดีไหมคะ คุณสมโพธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นเกษตรกรมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ถ้าว่าเป็นเกษตรกรก็น่าจะเพิ่งเริ่มมาได้ประมาณ ถ้าเต็มๆก็ประมาณสองปีครับ
สองปี เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้นี่คือพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่การเกษตรที่คุณพ่อทำมาก่อน
แต่ก็
แล้วเราก็มาต่อยอดจากพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับผม
อืม ให้คุณสมโพธเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมถึงสนใจที่จะทำการเกษตรต่อจากพ่อล่ะคะ
แต่แรกเดิมทีเลยก็คือว่าพ่อก็ได้ทำไร่ ข้าวโพดแล้วก็ไร่ข้าวครับ แต่ว่า
ค่ะ
หลังจากที่ทำแล้ว ผลผลิตก็ได้ไม่เยอะแล้วก็ ส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยครับ
อ๋อใช้สารเคมีใช่ไหม
ทางด้านการใช้สารเคมีครับผม
อืม ค่ะ
ในเมื่อก่อนแล้วก็ต่อมาได้มี โครงการของกรมสมเด็จพระเทพครับทางศูนย์ภูฟ้าได้จัดตั้งขึ้นก็ได้เข้าร่วมครับทางพ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้เข้าร่วมแล้ว พ่อก็ได้ ดำเนินการตามโครงการของทางศูนย์ภูฟ้าที่เข้าไป ให้คำแนะนำแล้วก็ ช่วยเหลือมาตลอดนะครับ
อืม ก็มีการปรับเปลี่ยน
ก็ ใช่ครับปรับเปลี่ยนจากทำไร่ข้าวโพดไร่ข้าวก็มาเป็น เป็นไร่แบบผสมผสานนะครับ
ค่ะ
ทางด้านการเกษตรแล้วก็ คือ ผมนี่ก็เห็นพ่อทำมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืม
คือก็ มีโครงการนี้ตอน เด็กๆก็เห็นมาตลอดครับก็เลยมีความสนใจมาตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอได้เรียนจบก็ได้มา ทำสืบ เอ่อสืบทอดต่อจากพ่อครับคือต่อยอดจากพ่อ
ค่ะ อืม ต่อยอดจากพ่อ แล้วคุณสมโพธถามนิดนึงเรียนจบเกี่ยวกับด้านไหนมาคะ
เอ่อเรียน ทางด้าน สังคมสงเคราะห์ครับ
อืม เอ้า แล้วไม่อยากไปทำงานเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์เหรอ
ของ ก็ทำอยู่นะครับ
อ๋อ ทำไปด้วย
เอ่อทำนี้ในแบบช่วยเหลือแต่ว่าไม่ได้เต็มตัวเหมือนนักสังคมสงเคราะห์ทั่วไปเหมือนกับว่า เขาต้องการให้ช่วยเหลือในด้านไหนก็เข้าไปช่วยได้แบบนี้ครับ
อ๋อ เป็นเหมือนจิตอาสาแบบนั้น
แต่ ก็มีบ้างครับ
ค่ะ
แต่แต่แต่ว่าส่วนมากก็จะทำกลับมาทำเกษตรช่วยพ่อเข้าใจรักด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ มา มาประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลัก
เห็น ครับผมคือเห็นพ่อทำมาแต่เด็กแล้วก็รักในด้านนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วพอมาประกอบอาชีพการเกษตรเอง สืบต่อจากคุณพ่อ ตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อย
ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือ จากที่ เคยแบบระบบจัดการในครัวเรือนไม่ คือไม่ค่อยดีครับคือด้านการเงินการใช้จ่ายอย่างเงี้ยครับแต่พอเข้ามาในโครงการก็จะมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ลดปัญหาในด้านการใช้จ่ายไปเยอะอยู่ครับ
อืม ค่ะ
คือประหยัดขึ้นนะครับ มีการเก็บออมหลายๆด้านเลยครับ
อืม ค่ะ
คือใช้ได้หลายอย่าง
คือสามารถบริหารจัดการได้อย่างเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอน
ครับผม
แล้วก็ทำให้
ครับใช่ครับ
ทุกวันนี้นี่คือชีวิตไม่ลำบากว่าอย่างนั้นเถอะ
ถ้าว่าลำบากก็ไม่นะครับ
อืม
ก็พออยู่พอกินนะครับ
ค่ะ อืม
คืออยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดเลย
ไม่เป็นหนี้เป็นสิน
คุณสมโภช
ใช่ครับ
ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขในทุกวัน การที่มีโครงการ
ได้
การที่มีศูนย์ภูฟ้าพัฒนาอยู่ในพื้นที่บ้านเรานี้ดีไหมคะ
ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่มี อ่าศูนย์ภูฟ้าอยู่ในเขตของ บ้านเราคือเขตบนพื้นที่สูงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้นำพาความเจริญแล้วก็ คือความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องทาง บ้านเราก็ดีขึ้นนะครับ คือจากที่เคยเป็นภูเขาหัวโล้นก็มีป่ามีธรรมชาติมี อ่า คือ ของแบบ อาหารอะไรทรัพยากรนะครับเยอะขึ้นทรัพยากรป่าทรัพยากรน้ำก็สะอาดครับไม่เหมือน
ค่ะ อืม
ที่อื่น
อืม ค่ะ ต้องขอบคุณคุณสมโภชคำแคว่นนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
เมื่อ เมื่อสักครู่ได้พูดคุยได้ รับทราบถึงความสำเร็จจากเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงบนพื้นที่ไปแล้วทีนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทางศูนย์ภูฟ้าพัฒนาช่วยปิดท้ายให้ฟังอีกนิดนึงอะค่ะ
จากพระราชดำรินะครับ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นสโลแกน อ่า ยี่สิบเอ็ด ปีของเรานะครับ อันนี้เราก็ถือเอาพระดำรินะครับ
ค่ะ
ของพระองค์ท่านขยายไปสู่พี่น้อง หรือว่าราษฎรในพื้นที่ในอำเภอบ่อเกลือ แล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ยังคงที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีวันหยุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางศูนย์ภูฟ้าพัฒนาของเราเองเนี่ยก็อยากเห็นพี่น้อง ราษฎรในพื้นที่เนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ อันนี้เราก็ก็คงจะ ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายที่อยู่บนพื้นที่สูงนะคะได้ช่วยเหลือให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสมดังพระราชดำริที่พระองค์ท่านได้ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังก็สามารถเข้าไปใน
ครับ
Facebook Fanpage เจ เอส หนึ่งร้อย ได้นะคะไม่ก็ในช่องทาง Channel ของ เจ เอส หนึ่งร้อย ใน YouTube นะคะติดตามรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีครั้งใหม่ในวันพฤหัสหน้านะคะเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ